ไม่เคยคิดว่าจะเป็นเธอที่เข้ามาอยู่ในฝัน ไม่มีใครก็ไม่เป็นไรก็แค่มีเธอกับฉันด้วยกัน ฉันหลงรักเธอแล้วไม่รู้
E F M เก้าสิบสี่ Talk อารมณ์ดี เพลงดีทุกแนว
ดีเจอ้อมค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังชาว อี เอฟ เอ็ม นะคะ ก็เรียกได้ว่าเราเพิ่งมาทักทายกันเพราะหายไปหนึ่งวันเมื่อวานนี้นะคะ มาถึงเดี๋ยวต้องทักทายด้วยเพลงก่อนเราต้องบอกว่าเอ๊ะเราเริ่มต้นด้วยเพลงอะไร คือเธอไม่ยอมปล่อยหรือฉันไม่ยอมไปนะคะ เป็นภาวะพยักแบบว่าเก้ๆกังๆละละละลังกันอยู่นะคะ แล้วก็บางทีมันก็ต้องกลับมาถามตัวเองว่าสิ่งเหล่านี้ที่เกิดมันเป็นเพราะเขาหรือเป็นเพราะเราในสุดท้ายไม่ว่าเราจะไม่ปล่อยหรือเขาจะไม่ยอม เราเองก็เป็นคนที่เลือกจะไม่ไป เพราะอาจจะมีข้อบังคับบางอย่างที่มันซ่อนอยู่ที่ทำให้เราไปไม่ได้ หรือไม่กล้าที่จะตัดสินใจในทุกกรณีนะคะคุณผู้ฟังไม่ใช่แค่เรื่องของความสัมพันธ์ บางทีมันเป็นเรื่องของ เอ่อความไม่ใช่ไม่ความสัมพันธ์แบบชู้สาวอย่างเดียวอ่ะมันเป็นจะเป็นเรื่องออฟฟิศก็ได้ จะเป็นเรื่องครอบครัวก็ได้ใดๆมันเกิดขึ้นได้บางทีมันก็ต้องกลับมาเช็คตัวเองว่าแล้วเราเนี่ยลึกๆแล้วเราอยู่เพราะอะไรด้วยนะคะ ต่อกันที่ลั่นทมค่ะช้ำคือเรานะคะโรแมนติกซินโดรมรักไม่รู้ตัวและปิดท้ายที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ เมื่อวานนี้หายไปนะคะหนึ่งวันก็เรียกได้ว่าไปเดินทางมาแบบฉบับที่ไม่ได้ตั้งตัวมากนะคะ ก็ไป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 ซึ่งมีคุณผู้ฟังเมื่อเช้าได้ฟังอ้อมที่เขาเรียกอะไรอะที่ Green Morning Show นะคะ ก็เลยมาถามอ้อมว่าถามอ้อมหลายอย่างนะ <laughs> บางคนถามเรื่องพระธาตุลำปางหลวงที่อ้อมไม่ได้ไปไหว้เมื่อเมื่อวานนี้ แต่เขาได้เล่าของเขาเอง เดี๋ยวเอามาน่าสนใจดีนะคะ เกี่ยวกับพระธาตุลำปางหลวง ถ้าเราพูดคำว่าพระธาตุลำปางหลวง คุณผู้ฟังถ้าไม่เปิดหาใน Google คุณนึกถึงอะไรหรือคุณได้ยินเรื่องนี้เป็นอย่างไรอะไรเคยได้ยินอะไรเกี่ยวกับพระธาตุลำปางหลวงบ้าง อาจจะอยู่จังหวัดไหน หรืออะไรยังไง เรารู้แค่ไหนก็ได้นะก็แลกเปลี่ยนกันนะคะ ในขณะที่บางคนสวัสดีค่ะ เพิ่งเคยเข้ามาทันเห็นพี่อ้อมก่อนจัดรายการเห็นพี่อ้อมไหว้ด้วยสวดมนต์เหรอคะ ก็สวดมนต์ค่ะ เพราะว่าเวลาเราเดินมาบางทีเราเหนื่อย เราอาจจะไม่ได้มีสติที่พร้อมจะทำงาน บางครั้งมันไม่ได้มีอะไรมากไปกว่าตั้งสติ แต่จะเอาอะไรตั้งจะนับหนึ่งถึงร้อยก็ได้ หรือจะหายใจเข้าหรือออกเฉยๆก็ได้แต่อ้อมอาจจะรู้สึกว่าภาษาที่ไม่ใช่ภาษาไทยปกติ อาจจะดึงสติอ้อมได้ดีกว่า อ้อมก็เลยเลือกสิ่งนั้น เพราะไม่อย่างนั้นก่อนที่จะทำงานไม่งั้นมันก็จะขาดสติไปนิดนึงหรือหรือไม่พร้อมเท่าที่ควรนะคะ มันก็เลยจะทำให้หลายคนแบบว่าเอออยากรู้จังเลยพี่มูเหรอก่อนจัดรายการ เฮ้ยจัดรายการคืออาชีพ จะไปนั่งมูอะไรก่อน แต่วิธีของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันก็เหมือนนักร้องบางคนจะขึ้นเวทีเขาก็ไหว้บางคนไหว้เพื่อเป็นสิริมงคลของตัวเอง บางคนก็เลือกไหว้เพื่อจะดึงสติของตัวเอง อะไรก็ได้ที่ทำแล้ว มันไม่เบียดเบียนใครและมันให้กำลังใจกับตัวเองเพื่อจะทำสิ่งข้างหน้าให้ดีขึ้น อ้อมก็ว่าโอเคนะเออทำไปเถอะนะคะก็อ่ะ ก็แล้วแต่อยากทำอะไรทำไปนะคะส่วนคุณผู้ฟังอ่ะ ถ้าพูดถึงพระธาตุลำปางหลวง คุณนึกถึงอะไรคุณเคยไปไหมหรืออย่างไร
E F M Shock News.
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่หมอผีคนดัง บุกไล่ผีบ้านสาวใหญ่ ไม่ถึงครึ่งชั่วโมง หายทันทีสร้อย แหวน นาฬิกา แม้ตัวหมอผีก็ยังหาย
E F M Shock News.
มีคุณผู้ฟังนะคะส่งข้อความมาเกี่ยวกับพระธาตุลำปางหลวงบอกว่าเงาพระธาตุกลับหัวค่ะนี่คือสิ่งที่นึกออกบางคนก็บอกว่าเคยได้ยินแต่ยังไม่เคยไปนะคะหลายคนก็พูดเรื่องเดียวกันเรื่องเงาพระธาตุที่กลับหัวใช่ไหมคะก็เอ่อบางคนบอกว่าเคยไปมานานแล้วอะไรอย่างนี้ก็มีเพราะว่าเกิดมาจากที่คุณผู้ฟังถามอ้อมว่าเฮ้ยพี่ครับ รู้สึกเขาจะไม่ให้ผู้หญิงเข้าไปดูใช่ไหมครับผมไปดูมาแล้วครับสิ้นปีผมขึ้นเหนือก็คงจะแวะกราบไหว้ไปเรื่อยๆครับอนุโมทนานะครับ ก็เขาเวลาที่เขาเข้าวัดนะคะเขาก็จะมีห้ามใส่อะไรเขาก็จะเขียนไว้นะคะกางเกงที่ขาดเสื้อที่อาจจะดูแขนกุดอะไรเงี้ยก็ดูข้อจำกัดด้วยส่วนคุณผู้ฟังถามว่าเขาห้ามหรือเปล่ามันเลยทำให้อ้อมต้องไปตามหาคำตอบเหมือนกันนะเออว่าผู้หญิงเข้าไปได้ไหมแต่ตอนนั้นนี่ว่าไม่เห็นแล้วตาไม่ฝาดนะเดี๋ยวไปหาก่อน
E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ